การใช้งานตัว ควบคุม Motion Control CL01C นะครับ ตัวควบคุม Motion Control CL01C เป็นตัวควบคุม ประสิทธิภาพสูงควบคุมด้วย Microcontroller 32 บิต หน้าจอ LCD ความละเอียด 192x64 นะครับ แล้วก็มีระดับสัญญาณควบคุม 5 โวลต์ TTL มี Input Output ให้ใช้งานอย่างละ 10 ตัว ความพิเศษของ ตัว controller ตระกูลนี้ก็คือความสามารถในการ teaching ในการทำโปรแกรมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องรู้ระยะทางที่จะให้ มอเตอร์เคลื่อนที่ไป เราสามารถ teach ไปแล้วให้มันจำตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งใช้งานได้ นอกจากนั้นเรายังสามารถ memory ตัวโปรแกรมได้ 48 โปรแกรม ซึ่งแต่ละโปรแกรมเนี่ยสามารถทำ โปรแกรมได้สูงสุด 420 บรรทัดนะครับต่อโปรแกรม สำหรับหน้าจอใช้งานของตัว controller ตัวนี้จะประกอบด้วยโหมด 4 โหมดนะครับ จะมี Automatic Program Running นะครับสำหรับ run โปรแกรม มี Manual Operation สำหรับการทำงานแบบ Manual มีโปรแกรมนะครับ ในโหมดนี้ก็คือจะเข้าไปเพื่อสามารถทำแก้ไขและลบโปรแกรมได้ ส่วน โหมดสุดท้ายก็จะเป็น Parameter Setting Mode ต่อไปเราจะมาดูการใช้งานใน Manual Mode นะครับ กดปุ่ม F2 เพื่อเข้าสู่ Manual Mode ใน Manual Mode นี่จะประกอบเมนูย่อยต่างๆนะครับ เช่น High Feed ก็คือการ feed ด้วยความเร็ว Pulse Operation ก็คือการ วิ่ง Manual ตามระยะที่เรากำหนดไว้ ส่วน Program Zero ก็จะเป็นการกลับสู่ตำแหน่ง Origin ตามโปรแกรม Mechanical Zero ก็คือจะเป็นการกลับสู่ตำแหน่ง Origin ตาม Input Origin Sensor หรือ Input Switch Origin ที่เราต่อไว้ใช้งานนะครับ ต่อไปจะมาดูการ ทำงานนะฮะ สังเกตนี่เป็นค่าความ speed ความเร็วที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้จาก Parameter Setting กด Program Zero นะครับ เพื่อกลับสู่ตำแหน่ง Origin นะฮะ สำหรับการใช้งานใน Automatic Mode นะครับ หลังจากที่เราได้ทำโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากโหมดของการ programming นะครับ ซึ่งถ้าหากเข้ามาดูก็จะพบว่าจะมีเมนูย่อยก็คือ Program Edit แก้ไขโปรแกรม Program Read Program Save Save As นะครับ Program New ทำโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ลบโปรแกรม แล้วก็ Receive แล้วก็ File Send นี่สำหรับการต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์นะฮะ อาจจะเห็นได้ว่า ตัว controller นี้สามารถให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถ save โปรแกรมได้ทั้งหมด 48 โปรแกรมนะครับ ซึ่งหากต้องการใช้งานโปรแกรมไหนเพียงแต่เลือกโปรแกรมนั้นแล้วก็เอา เรียกขึ้นมา run เท่านั้นเอง ต่อไปจะ run โปรแกรมที่ได้ทำไว้แล้วนะครับ จากโปรแกรมที่ทำไว้ก็คือ เราจะให้ตัว stepper motor feed มาเป็นระยะ 72.5 มิลแล้วก็วิ่งกลับนะฮะ แล้วก็ feed ต่อไปอีก 72.5 มิลแล้วก็วิ่งกลับเป็น 2 เท่า แล้วก็เป็น 3 เท่านะครับ แล้วก็วิ่งกลับเป็นลักษณะอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ จนถึง 290 มิลนะฮะ สำหรับตัว controller นี้มีชุดคำสั่งให้ใช้งานทั้งหมด 19 คำสั่ง ประกอบไปด้วยคำสั่งสำหรับการเคลื่อนที่ คำสั่งการสร้างเงื่อนไข คำสั่งกระโดดนะครับ คำสั่งการทำงานแบบวนรอบ ซึ่งจะทำให้ท่านสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายกับงานของท่านนะครับสำหรับการ ศึกษาคำสั่งต่างๆ และวิธีใช้งานท่านสามารถดูเพิ่มเติมได้จากคู่มือภาษาไทยที่ให้ไป